สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มืดฝนมาแล้วนะคะทุกคน เห็นไหม เห็นไหม มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้โห ตกหนักด้วยนะคะทุกคน ตกหนักด้วย ตกหนักมากเลย อ่ะฮะ บางที่มีลูกเห็บลงนะคะ บางที่มีลูกเห็บลงนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะมีนะคะ สักพักหนึ่ง ทุกคนเห็นไหมคะ อือหือ ทุกคน บรรยากาศสดๆเลยนะคะ สดๆมากเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ โอ้โห สาดอย่างนี้เลยนะ สาดอย่างนี้เลยนะคะ ฝน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มาไม่ได้บอกใครเลยนะแบบเนี้ย เห็นไหมคะ โอ้โห เห็นไหม มีลูกเห็บด้วยนะคะ มีลูกเห็บด้วย เห็นไหมคะ มีลูกเห็บด้วย ให้ดูจะๆเลยนะคะ วันนี้หน้าต่างล้างสะอาดเลย ทุกคนเห็นนกไหม เห็นนกไหม เห็นนกไหม โอ้โห เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ดอกไม้นะคะ ตกหนักมากเลยนะคะ ตกหนักมากเลย อือหือ นี่ให้ทุกคนดูนะคะ ตกหนักมากเลย ดอกไม้ไม่เหลือแล้วนะคะ ดอกไม้ไม่เหลือแล้ว ดอกไม้ไม่เหลือแล้วนะคะ ทุกคน ให้ดูได้เลยนะคะ นี่คือมาไม่เป่าปี่เลยนะคะ ตกหนักมากเลย อือฮึ สุดยอดเลยวันนี้ฝนนะคะ สุดยอดเลย มาไม่บอกเลย เห็นจะๆเลยนะคะ ว่ามาแบบไม่ได้บอกเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อือหือ มาแรงด้วยนะคะ มาแรงด้วยนะคะ มาแรงมากเลย ตกแบบไม่ได้บอกใครเลยแบบเนี้ย เห็นไหมคะ เห็นสายฝนไหม สายฝนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะ ตกหนักมากเลย ตกหนักมากเลยนะคะ ให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ซูมให้ทุกคนดูสายฝนนะคะ อือหือ ตกหนักมากเลยนะคะทุกคน ให้ทุกคนได้ดูแบบนั่นเลยสายฝน เห็นไหมคะ ตกแบบไม่ได้บอกใครเลยนะคะ อยู่ๆก็มาแบบแรงๆเลย เห็นไหมคะ สวยไหมคะ สวยไหม นี่ ให้ทุกคนรับชมบรรยากาศฝนตกท้องฟ้า แบบ ไม่น่าจะตกแต่ฝนก็ตกนะคะ แต่ก็บรรยากาศสวยนะคะ บรรยากาศสวย แต่กี้มีลมแรงด้วยนะคะ ตอนนี้ลมก็เริ่มจะหายแล้ว แต่ก็มีแต่ฝนนะคะ แต่บางที่นะคะ มีลูกเห็บลงนะคะ มีลูกเห็บลงนะคะ ก็วันนี้ก็ชมบรรยากาศฝนตกไปก่อนนะคะ ดูทุกคนเห็นไหม เห็นสายฝนไหมคะ คงนานนะคะ คงตกนานนะคะ ตกนานมากเลยแหละ เพราะว่าดูข่าวดูทีวีแล้วว่าฝนตกนานนะคะ ก็เอาบรรยากาศฝนตกให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ตอนนี้เลยนะคะ สดๆเลยนะคะ ฝนตก ฝนตก